สวัสดีค่ะ วันนี้พินไม่ลืมนะคะที่จะมาตอบคำถามนะคะ พอดีมีคนสอบถามมาว่า ผ่าตัดรังไข่นะคะไปเมื่อ สาม เดือนที่แล้วนะคะ จะทำยังไงดีนะคะ พินต้องเรียนอย่างนี้ค่ะ คนที่ผ่าตัดนะคะรังไข่ออกไปทั้งสองข้างเนี่ยอาการก็จะไม่ต่างกับคนที่เข้าสู่ภาวะวัยทองนะคะ ก็คือจะไม่มีประจำเดือนนะคะ และที่สำคัญเนี่ยก็จะ ขาดฮอร์โมนนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิงที่เรียกว่าเอสโตรเจนนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยการดูแลนะคะต่างๆเนี่ยเราจะต้องศึกษาเข้าใจก่อนว่าอาการพวกนี้มันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอาหารนะคะจะมีผลมากนะคะ ควรที่จะรับประทานอาหารที่มีพวก เอสโตรเจนสูงนะคะ หรือว่าภาวะหรืออาหารที่แบบเป็นเอสโตรเจนธรรมชาตินะคะ ที่เรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนเนาะ เช่นพวกน้ำมะพร้าวนะคะ ขาดไม่ได้เลย แล้วก็นมถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็พืชผักใบเขียวต่างๆนะคะ ที่สำคัญเนี่ยด้านจิตใจก็จะมีผลเนาะ เพราะบางครั้งเนี่ยมันจะเกิดภาวะอารมณ์แปรปรวนอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าขาดฮอร์โมนแบบสิ้นเชิงเนาะ อันนี้มันก็จะต้องแบบศึกษาและเรียนรู้นะคะ อย่างตัวพินเองเนี่ยพินก็ไม่มีประจำเดือนมาหลายปีแล้วนะคะ และที่สำคัญตอนนี้พินอายุ สี่สิบแปด ปีนะคะ พินก็จะมีตัวช่วยนะคะ ที่บอกได้เลยว่าเป็นตัวไฟโตเอสโตรเจนเนาะ ซึ่งเป็นตัวเอสโตรเจนจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งพินอะใช้เองนะคะ แล้วก็จัดจำหน่ายมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้เองนะคะ ตัวสมุนไพร Konmai นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ ให้ตัวไฟโตเอสโตรเจนสูงและที่สำคัญเนี่ยถูกต้องนะคะ จดทะเบียนนะคะ ขึ้นตำรับทะเบียนถูกต้องนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะที่จะอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถ กดไปที่หน้าพินได้นะคะ แล้วก็คลิกไปที่ลิงก์นะคะ ก็จะมีช่องทางการติดต่อนะคะ ทั้งเบอร์ไลน์ส่วนตัวนะคะ แล้วก็เบอร์โทรส่วนตัวนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ไลน์ของผลิตภัณฑ์นะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ